สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญชิสาแสงฉิม อยู่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบสามค่ะ ก็ในปีนี้พบกับการแสดงจากประเทศไทย โดยศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ สถาบันการขับร้องครูโอปอและทีมสตาร์คิด บนเวทีโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ พลาดไม่ได้กับการแสดงอันวิจิตรสุดตระการตา โดยการควบคุมการแสดงจากครูโอปอ พลาดไม่ได้นะคะ
และสามารถติดตามผลงานน้องอัญชิสาแสงฉิมได้ที่ไหนบ้างครับ
ที่เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ และนาฏศิลป์โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ
ล่าสุดเราจะมีอะไรไปโชว์บนเวทีไทยจีนที่ King Power ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
การแสดงรำกลองยาวค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
มีร้องเพลงค่ะ
รำวง
แล้วก็รำวงค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ สำหรับคนที่เป็นขาประจำแนวจังหวะรำวงพลาดไม่ได้สำหรับการแสดงชุดกลองยาวและแนวเพลงจังหวะรำวงที่เรานั้นได้สอดและเรียงร้อยดนตรีใหม่นะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวไทยและชาวจีน พลาดไม่ได้สำหรับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงละครอักษรา King Power ซอยรางน้ำ ติดต่อขอรับบัตรเข้าชมได้ฟรีที่เพจศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ สำหรับแฟนเพจสื่อรักนะครับ สามารถขอบัตรเข้าชมได้ฟรี เรามีมาแจกถึงจำนวน สิบสอง ใบนะครับ สามารถติดต่อได้ที่คุณนิพนธ์หรือบก.ได้เลยนะครับ ท่านไหนอยากจะรับบัตรชมการแสดงสวยๆ ทั้งประเทศไทยและประเทศและประเทศจีน สามารถติดต่อขอไปที่แฟนเพจได้เลยครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอพาทุกท่านไปเยี่ยมชมและไปรู้จักกับคุณครูของน้องแบมบูที่อาคารเรียนห้องวิชานาฏศิลป์ชั้นสอง เดี๋ยวเราติดตามกันครับ